สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบผมก้องคุงนะครับ แล้วก็รายการก้องคุงรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองใส่ DX den-o belt นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่เอาของเล่น DX นะครับ มาทดลองสวมใส่นะครับ ครับก็ถ้ามีทำท่าผิดหรือว่า ถ้าทำท่าผิดหรือว่า อายบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ครับ แล้วก็มาเริ่มเลยนะครับเปิดสวิตช์ ฟอร์มแรกนะครับฟอร์ม เฮ้ยชิม นี่สื่อชื่อ นะครับ แล้วก็ลองฟูชาร์จนะครับ แล้วก็รับฟอร์มนะครับ เอ้ยชิม จะลองตกชิมดูไหมล่ะ แล้วก็แอคฟอร์มนะครับก็ขออภัยนะครับลืมฟูชาร์จนะครับ แล้วก็แอคฟอร์มนะครับ เฮชิม เอ้ยขออภัยครับ เฮชิม ความเห็นข้อทำให้เจ้าร่ำไห้ นะครับ แล้วก็ผู้ชาร์จนะครับ ครับแล้วก็การฟอร์มนะครับ ใช้ขอค่าในการทำให้ขอฟังคำตอบมานะครับ แล้วก็ผู้ชาร์จนะครับ ครับ ก็ขอจบการทดลองสวมใส่ DX den-o belt ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ